นะครับ ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับห่างหายกันไปนานสำหรับนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ผมเอา ของดีมาแบ่ง เอฟ ซี อีกแล้วนะครับวันนี้ เป็นนกฝึกต่อนะครับเสียงใหญ่แกเรียกแก่คูนะครับผมเป็นนกคารมนะครับมีคารมนะครับผม สายภูเขาดูครับ หางปุ้นๆนะครับของแท้ครับ แก่คูนะครับเนี่ยครับเสียงใหญ่หองนะครับผม เร่งดีมากนะครับนก ไม่มีเวลาฝึกครับ อ่าเลยเอามาแบ่ง เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ จริงๆอย่าไว้ฟังนะครับมันขันเพราะดีนะครับเสียงใหญ่เป็นนกกุกเดียวนะครับคารมนะครับขาดอ่างนอกทางนั้นครบเครื่องครับผม อ่านกสายภูเขานะครับนกแดงนะครับตัวใหญ่นะครับผม อ่าเห็นไหมเห็น อีกงอีกานี่มันจะเหล่มองนะครับนกป่าสังเกตไม่ยากนะครับผม อ่า เดี๋ยวพอไปปั๊บเดี๋ยวคูอีก <laughs> นี่ครับตัวใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรสอบถามได้เลยนะครับถ่ายตอนปล่อยคารมไม่ทันนะครับผม นกมันกำลังคึกนะครับไม่มีเวลาฝึกนะครับก็ คิดให้เอา เอฟ ซี เอาไปแบ่งไปฝึกดีกว่านะครับสำหรับคนที่มีเวลานะครับตัวนี้อนาคตไกลนะดาวรุ่งแน่นอนนะครับนก ติดเฉลยมาตัวสองตัวนะครับผม เนี่ยครับ ก็ไม่ได้ฝึกต่อเนื่องนะครับ หัวยกสุดลงสุดนะครับ ดูครับลีลา เล่งนกดีแน่นอนถ้า ฝึกเก๋าๆสักหน่อยนะครับอายุก็ปีครึ่งนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ชมใกล้ๆนะครับ ไม่ค่อยได้เอามาจดคูกันเท่าไหร่นะครับมันมีแต่คูเดียวนะครับไม่มีเวลานะครับให้อาหารให้น้ำก็แขวนอยู่ที่เดิมเลยนี่เพิ่งปลดลงมานะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับนกก็ไม่ได้สวยปิ๊งนะครับนกสายภูเขานะครับต้องอีกขนนึงนะครับจะสวยปิ๊งนะครับเป็นนกโทนแดงนะครับ อ่าลูกเนี่ย หางกับปุ้นๆนะครับ นกป่าเนาะ นี่นะครับใครอยากได้ครบเครื่องหน่อย เกือบครบเครื่องนะครับตัวนี้เสียงใหญ่ หองมีคารมนะครับ นี่นะครับผม สายภูเขาแท้นะครับ อืมนะครับท่านใดสนใจเนาะก็โทรสอบถามได้เลยนะครับอ่านานๆมีมาแบ่งนะครับผมอ่า สำหรับท่านใดอยากได้นกฝึกต่อนะครับผม เสียงใหญ่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปครับผมถ้าปิดแล้วก็ผมจะลบเบอร์ออกนะครับ อ่าลบเบอร์ออกโอเคครับ ก็ประมาณนี้อ่าจะครูปิดคลิปให้หรือเปล่านะครับ <laughs> นี่นะครับเดินดุมๆออกมาแล้ว นกไม่ค่อยได้เอามาจดคู่กันนะครับเอาไปฟิตๆสักหน่อยนี่เปี้ยเลยนกนะครับ แดดก็ไม่ค่อยได้อาบ <laughs> เจ้าของไม่ค่อยมีเวลานะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็อ่าชอบนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับเรื่องราคานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม